อิหัมเมสุตังอิกังสัมยังตะขวาปาราน สิยังวิหารติปิสปะเนียมิคาไยยตัตระโคภะคะวาปัญจวัคคิยปิคุอามันเตสิทเวเมปิคะเวอันตาบาปชิเตนนะเสวิตาพายโยจายังกามสุกา มัสุขะลิกานุโยโขหิโนะคัมโมะปวโชนิกโกอนาริโยอนัตตสันติโตโยจายังอะตะกิลัมมทานุโยโขทวทุโออนาริโยอนาตสันติโตเอเตเตปิคเวอุปุ โออันเตอนุปคัมมามาชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมปูตจากุการณียานักรณีอุปสมัยยาปิญญายสัมผูธาญนิธานายสังวาติกตธรรมาจะสาปิคขเวมั ชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมปวทาจากุกรณียานกรณีอุปสมัยยอภิญญายสัมปวทายนีอานายสังวตติายมีวะอริโยอาทังทิโกะมาโคสัยทิทังสัม มาทิติสัมมาสังกัปปวสัมมาว่าจะสัมมากรรมตวสัมมาอาชีวสัมมาวายาโวสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโคสปีคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตนณอภิสัม สัมพุทธาจักขุกรณียาการณีอุปสมัยยาปิญญายสัมผูทายานิตานายสังวาตติภิทังโุปนภิีขวีุขังอริยสัจจังชาติปิฑูขาชราปิฑูขามรณังภิฑูขังโส ับปาริเทวะทุกขะทูมนณสุปายาสาบปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทูโคปิเยหิวิปโยโคทูโคยามปิฉังนลาปติตามปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทัง โปณนภีกเวทุขสมุทัยโยอริยสัจจายังตันหาปวนโนภวิกานันทิราคะสหกตาตาตรตาตราปินันทินิสัยยทิตังกามตันหาปวตันหาวิปวตันหาอีทางโคปณนนภีกเวทุ Kaniroto Ariyasa Jang Yota Sahya Tantan Hayase Savira Kaniroto Jaco Patinisako Mooti Analoyo Itangko Panapi Kawetu Kaniro Takamidney Patipata Ariyasa Jang Ayamewa ตัอาตาังที่กัมาโคสายยาธิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปตัวสัมมาวาจาสัมมากรรมัตัวสัมมาอาชีวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมมธิ อิทังถูกขังอริยสัจจันติเมผีคะเวปุปเีอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากุ้งอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกอุทปาทิตังโขปนิทางทางุกขังอริยสั จังปริญญาญาติเมปีคเวปุเพอนันโนสุเตสุธามเมสุจักุมอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปนิทังทุกทังอริยสัจจปริญญา ตนติเมพิคะเวปุเเอานสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลกอุทะปาทิอิทังทุคสมุทโยอาริยสัจติเมพิคะเวปุเปอาน สุเตสุธรรมเมสุจักขุ้งอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโผปนิทังทูตกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมปีเขเวโอเปอนันโนสุเตสุธร เมเสุจากคุงอุทปาทิญาณุทธปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพีคะเวปุพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปา อุตปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทางทุกกนิโรทัวอริยสัจจติเมภีกเวหุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุมอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ ิชาอุทปาทิอาโลตัวอุทปาทิตังโคปนิทังทุกนิโรธัวอริยสัจสัจจิกตาพันติเมพิกเวปุเปอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิญาณงอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปา ทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิตังทัวกนิโรธัวอริยสัจสัจิกตันติเมพีกเวปุเปอันนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกา ที่ทางทัวกันิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภีกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิญาณอุทปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังขปานิทางตัว นิโรธาคามิเนปฏิปทาอริยสัจภาเวตาพันติเมภิกเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักูมอุตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโผปนิทางทัวกัน โรทคามินีปฏิปทาอริยสัจภาวิตันติเมพิกเวโปเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุนอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิยาวะกีวันจะเมพิกเว อิเมสุจัตุสุอริยสัจสุเอวันติปริวัตังนาวัสสการังยถาปูตังญานตาสนัาสุวิสุทธังอะโหสินิวตาวาหันติเขเวสเถวเกโลเกสมมาเกสัปรมเกสัสมณพรหมณิยาปชา ยาสตทวมนุสัยยาอนุตรังสัมาสัมพุทิงอภิสัมพุทธปาจัญญาสิงยาตัวจะโคมีภิกขเวอเมสุจัตัวสุอริยสาจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัสสาการังยถาปูตังยานคาสนาสุวิสุ ทางอโหสิอาถาหัง ah ปีขเวสเทวะเกโลเกสมารเกสพรมเกสสมณพรหมณียาปชายสเทวะมนนสัยอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธโทปจัญญาสิงญานันจะนเมธาสนังอุต an ต dia aku pailimuti ayaman di masyarakat Di diani punapawa kita mau wajah pak atau mana pan Jawa Ki pikuto pastiitang apinanttung Iammin karena sering panmane ayaah sama โกนทานยาสวิรชามีตมะลันธรรมจากคุงอุตปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมมังสาพันตังมิรธวธรรมันติปวะติเตจะกขวตาธรรมจากเกภุมมาเทวาสัตมนุสเวสุเอตามขวัตตาปารานสี ยังอิสิปัตตะเนียมิขะกายอนุตตรังธรรมจักการปวัติตังอปฏิวัติยังสมเนนาวาพระเมนนาวาเทเวนาวามารีนาวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมีมีอุมาณัง สุตกวาจัตุา ชิกาเทวาสัตตมโนสาวีสุงจาตุหาราชิกานังเทวานังสัตถังสุตวะตาวติงสาเทวาสัตตมโนสาวีสุงตาวติงสานังเทวานังสัตถังสุต วายะเทวะสัตมโนุสเวสุญญานังเทวานังสัตถังสุตตวะตุสิตาเทวะสัตมโนุสเวสุนตุสิตานังเทวานังสัตถังสุตตวานิมมานารถีเทวาสะ สัตตมโนสาวีสุนิมมานารตินังเทวานังสัททางสุตตวะปารณิมิตวสวัสติเทวะสัตตมโนสาวีสุนิมิานารตินังเทวานังสัททางสุตตวะพระมกาย กาเทวาสัตถมนุสเวสุนเกตัมปะคะวตาภารานสิยังอิสิปตเนมิคาธาเยอนุตตรัะคามาจักังปะวติตังอาปิติวติยังสัมเนนาวาพรหมเนนาวาเทเวนาวาม रेण वा ब्राह्मणा वागेन वा लोकसमी इतिहतेन खनेन तेन खने मुहूर्तेन याव ब्रह्मलोकासातो आपो ข้าทีอายันจะทาสสะหาสีโลกาธาตุสัมกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอปาสซโลเกปาตุระโหสีติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตะโคปะขวาอุทานัง าเนสิอัญญาสิวัตถะโกนทันโยอัญญาสิวัตถะโกนทันโยติอิติหิทังหายะสมะตัวโกนทันยะสัญญาโกนทันโยตเววนาหังอาหู อมนต์ัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุญใดบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้เพราะบุญนั้นเพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นและการทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งทำให้แจ้งโลกุตระทำเก้าโลกุตระทำเก้าในทันทีในทันทีข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่เป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏฏสงสัย ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรได้รับพยากรแต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพแห่งความ สิบแปดประการขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้ง5้าพึงเว้นจากเวรทั้ง5พึงย well ินดีในการรักษาศีลพ um> ึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในการมคุณทั้ง5้าไม่ก่อเกี่ยวในการมคุณทั้ง5พึงเว้นจากเปือกตมดังกล่าวเว้นจากเลือกตมดังกลาคือกรมคุณคือกรม ขอ,ข,ขอให้ขา้าพเจ้าให้ขพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วไม่พึงคบมิรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคนเป็นบ่อที่เกิดแห่ง คือสัทธาัทธาสติสติอิริออตปาความเพียรและขันติันพึงเป็นผู้ที่เพป็นผู้ที่ตัตรูครอบงำไม่ได้ ชอบยำไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมความเสื่อมและความเจริญและความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมผู้เฉียบแหลมในอัตและธรรมในอัตและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่คล่องขาดเป็นไปไม่คล่องคาดในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรรู้รดุดลมพัดไปนในอากาศฉะนั้นดุดลมพัดไปนในอากาศฉะนั้นความปรารถนาใดๆความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็น ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อโอยง่ายทุกเมื่อบุญที่ข้าพเจ้าบุญที่ข้าพเจ้ากลางมาแล้วทั้งปวงนี้กลางมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติเมื่อใดเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกเกิดขึ้นแล้วในโล ลกเกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาได้บรรพชาอุปสมบทแล้วอุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาของพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลานตรัสรู้ได้พลันกระทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตต์ ผลอเลอร์ตอรหัตผลอเลอันประกอบด้วยประกอบด้วยธรมมะม,ม,มีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นถ้าหาพระพุทธเจา้าทาหาพระพุทธเจา้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต,รรแต่กุศลกรรมของข้าพเจา้ากุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ พึงได้ยาน,ยานเป็นเครื่องรูเ้เฉ <จะ S 3> พา<บ>ะตอนอันสูงสุดเอินสัพเพสตาส,สัตว์ทั้งหลาย,ท,ลายที่เป็นเพื่อนทุกข

เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอภิายาปัจช,ชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่า ja ได <S s ้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยซาเเพสัตาสัว์ที่เป็นเพื่อนทุก เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอันอิใครจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจาได้มีความทุกกายทุกใจเลย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสัพเพสัตตาสัพต์ว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น สุขีอาตานังปาหริหารานัารารานตุจงมีความสุขกายสุขใจ,จมควา,ารักษาตน,าตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท,ท,ท่านาท,ทั้งหลายที่ท่านได้ทุกทท

จงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ทวนทั่วทุกตัวเธอให้ทวนทั่วทุกตัวเธอ